เอาละครับสวัสดีน้องๆหนูๆและท่านผู้ชมที่รักทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเรากลับมาในเกมบ้านผีสี่นะครับ ยังอยู่ใน demo นะ แต่ที่ผมกลับมานะก็เพราะว่าเขาบอกว่ามีโหมดยากนะครับ ซึ่งต้องกดสูตรนะ ถึงจะเจอนะครับ บอกว่าต้องกด Shift บน Space Bar นะครับ แล้วก็กด W A S D R I E F โอ้โหมันเยอะจังวะลองดูนะ มันจะโผล่มาจริงเปล่านะครับ Shift นะ W A S D R I E F ได้ยัง อุ๊ย ได้แล้ว มาแล้ว โอ้โห โหมดยากครับ เอาวะคุณกดตั้งหลายรอบก็จะมานะครับ
September thirtieth, nineteen ninety-eight.
ข้ามไปนะ ไปดูกันว่ามันยากขึ้นแค่ไหน ไปครับ คือพวกผมจะไม่หนีด้วยนะหมายถึงว่าสู้อะครับ ศูนย์หมดก็หมดอะไรอย่างเงี้ย ลองดูครับ
How far could he have gone?
มาเอาดู ดูกวาง กวางตายครับ ไปต่อ มาที่บ้านเจ้ากรรมครับ เข้าไปในบ้าน มันจะต่างตรงไหน ตรงหมู่บ้านต้องเดือดแน่เลย เพราะ อี พี ที่แล้วเนี่ย เกือบเอาชีวิตไม่รอด
Anyone home?
มีใครอยู่ไหม เกือบเอาชีวิตไม่รอดเลยนะ แล้วอันนี้จะเป็นแบบไหนครับ มา วันพิพากษาใกล้มาถึงแล้ว หมดครับ อันนี้ไม่มีแล้วนะ ไป ไปหาลุงกัน เปิดไม่ได้ ต้องมาห้องนี้ครับ ลุง ผมรู้นะว่าลุงอยู่หลังประตูอะข้าม cutscene เลยไหมข้ามไหมนะ โอเคครับ ลุงเรียบร้อยแล้วโดนเตะคอหัก แล้วก็หาตัวดูครับ อันนี้คือเจ้าที่ที่ตายไปนะครับ มาริโอ ไม่รอด ทุกคนเลย นี่
Man, that stinks.
โอเคครับ ดูครบทุกอย่างแล้ว อ่ะ แล้วกุญแจปุ๊บแล้วเขาเปิดสิครับ เป็นยังไง ยังเหมือนเดิมอยู่นะพี่อุ่นเดาว่าน่าจะมีมอนมากขึ้นนะครับ กับมีตัวเลื่อยเหรอ เยอะกว่าเดิมเหรอ ต้องไปดูครับ ข้าม cutscene นะ จะได้ไม่เสียเวลาครับอ่ะ มาแล้วครับ สอนยิงแล้ว เสียงเปิดประตูมาแล้ว
What was that?
มา โอ้โห
No fucking way.
โอ้โหกี่ตัวเนี่ย แทงคอเลยครับโอ้โห เอาเตะไม่ได้เหรอยังไม่สอนเตะ เอาโห ว่าไม่รอดไม่ได้ครับ เยอะขนาดนี้ ก็ต้องวิ่งสิครับ จะสู้ไม่ไหว เยอะจัด ไปครับ โอ้โหอยู่นั่น อยู่นั่น นี่แน่ยิงเรียกยิงเรียก หมด หมดเกลี้ยง ถามจริงจะสู้ยังไงครับอย่างนี้ เกลี้ยง โอ้โหจะตายเลยครับ ใช้ยาเลยมีดก็ หมดแล้ว แทงไปสองทีเอง ไม่ดีเลยครับ โบแบ อยากได้กระสุนตรงนี้ ต้องใช้มีดสู้ปะ มา อีกา ฟันไม่ได้ กระสุนหมดมีตรงนี้ครับ ยังมีเพิ่มมาให้หน่อยนึง สิบสองนัด โหเดือดจัดเลย เมื่อกี้ยังไงก็ฆ่าไม่ได้ครับ แล้วตรงนี้กี่ตัว เมื่อกี้สาม ตรงนี้จะกี่ตัวครับ สิบเก้านัด ไป นั่นๆวิ่งไปนู่นแล้ว สเตลไม่ได้หรอกเชื่อดิ ยังไงต้องบู๊มันเห็น เนี่ย นี่นะโอ้อุ้ย ไม่สตันด้วย นี่นะ โอ้โหไม่สตัน อือหือ ไม่สตันด้วยอะไรตรงเนี้ยโหดจัง อืมแทง โอ้โห โอ้โห อืม โอ้โหโอ้โหอย่างนี้ อย่างนี้ เอ้า มีเสียบอือหือจะกลายร่าง โอ้ย จะไปถึงหมู่บ้านไหมเนี่ยนี่อีกตัวหนึ่งครับ นี่มีกายร่างด้วยนะ ไม่กล้าให้กายเลยอุ้ยลืม โดนซะงั้น
Damn it.
บ้าเฮ้ย มีดเหลือเยอะไหมเนี่ย มีดแตกซะแล้ว หมดสิ้น
El forastero! ¡Detrás de ti!
นี่นี่นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดือดเดือดดาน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 โอ้โหสี่นัด ไม่ตายอีก เรียบร้อยห้านัด เราไม่มีมีดอ่ะ เวรกรรม กายร่าง ลบโอ้ยลบมีดไม่มี โอ้โหตายเลยโอ้โหทะลุ ขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบขอแก้ตัวอีกรอบ รู้แล้วรู้แล้ว ขอแก้ตัวใหม่ว่ะ จะสู้ทุกตัวไม่น่าไหวครับ ต้องรักษามีดด้วยนะ เอาไปถึงหมู่บ้านก่อนแล้วกันเอาเป็นว่านะครับไม่ต้องฆ่าทุกตัวนะเอาแค่รอดก่อนแล้วกันนะ ผมว่าจะจะยิงมั่วไม่ได้นะครับกระสุนไม่มีนะ มีดก็พัง โผล่มาสามมันยังไงก็เก็บไม่ได้อยู่แล้วไงจริงปะ มาลองกันใหม่ครับ ยากจริงยากจัง สามตัวจะหนียังไงวะ จะหนียังไงดีกว่าตรงนี้ครับ
What was that?
ต้องจุกว่ะ ต้องรอมันมาแล้วจุกเหรอ รอมารอมา ถ้าไม่เดินมันก็ไม่ลงมาใช่ไหมเออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
No fucking way.
มา มาเดินจุกจุกจุกโอ้โหโดนอยู่ดีว่ะ อืมเสียมีดไปแล้วโอ้โหหนึ่งทีก็จะหมดแล้วไปครับไปครับ สวนไปเลย สวนไปเลยครับ ไป ตรงนี้ไม่ต้องสู้มะ ตรงนี้จะผ่านไปเลยนะครับ แล้วผมจะก็ไปเก็บตัวข้างในตรงนั้นอะเอากระสุน กับต้นไม้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผ่านไปเลย นะ
Por Lord Saddler.
ผ่านครับผ่านเลยครับผ่านเลย กับดักอยู่ไหนล้อซ้ายได้ไหม ล้อซ้ายได้ มีตัวนี้อืม โอ้โหโดนอยู่ดีมากันเยอะ มากันเยอะ ไม่คุ้มไม่คุ้มแลกกระสุนไม่คุ้ม ตายเลย อยากได้กระสุนน่ะเอาไงดี เอาไงดีครับ อยู่ไหนกันวะ อันนั้นกลายร่างก็ด้วยโอ้โหแม่งมาเลยแม่งมาเลยมันหวงของไปก็ได้ ไปแล้ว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 ครับโทษครับโทษครับ โอ้ย เดือดจริงๆ ตรงนี้ครับต้องดูนะ โอ้โหยากจัดเลยว่ะ ซุ่มเลยครับ วิธีเดิมจะรอดเหรอถามจริงครับ ต้องลองก่อนนะ บอกว่าจะผ่านตรงนี้ได้ครับต้องฆ่าอย่างน้อย สิบห้าตัวนะครับ หรือว่าต้องถ่วงเวลาให้รอดอ่ะ อ้าว เห็นกูแล้ว เห็นกูแล้วโอ้โหยังไม่ทันอะไรเลย โอ้โหวิ่งสิครับจุกจุก จุกเข้าบ้าน เข้าบ้านเข้าบ้าน มา อย่ามาดัน ตื่นเต้นว่ะ จะรอดไหมเนี่ย มาแล้วครับ หน้าเหมือนเดิมปะหน้าไม่เปลี่ยนใช่ไหม
Oh, you gotta be kidding me.
รอเช็คใช่ไหมเนี่ย มากันเป็นแถว มา ดันก่อนเลย
It's my lucky day.
วันนี้ฉันโชคดีจริงๆ โชคดีมาก เก็บเก็บเก็บหมดเก็บหมดขึ้นขึ้น ขึ้น ทำเวลาทำเวลาอุ่นทำเวลา ขึ้นขึ้น ลูกซอง เอามา อือหือ ปีนโอ้โหจะปีนซะหน่อยไอ้บ้าเอ้ย โอ้ยโอ้โหยายายา โอ้โหแม่งเยอะจัดเลยเร็วมาก ลงกันเลยครับ โอ้ย โอ้ยข้างหลัง ไม่น่าจะรอดแล้ว ยาก่อนเลย ขอยาก่อนเลย จะต้องรอดให้ได้ครับรักษาชีวิตไปก่อน แฟดมีไหมแฟดไม่มี อุ้ยอุ้ย ไป ไป ไปก่อนเลยครับ โอ้แม่งวิ่งเร็วจังวะ จุกจุกจุก ขอขึ้นบ้านอีกรอบนึง วนวนอือ ขอขึ้นบ้านขอขึ้นบ้านขอขึ้นบ้าน จะฆ่าหนึ่งตัวยังยากเลยครับสิบห้าตัวไม่ต้องพูดถึงโอ้โหดูมันตามมา มาแล้วโอ้โหเร็วมาก โอ้โหไม่มีโอกาสเลยว่ะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วกูมาด้านนี้กูตายแน่ โอ้โหอุ้ย อืม ไป อืม โอ้ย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  โอ้ยเฉียวหน้าเฉียวตา ผมว่าไม่ไหวว่ะ อืม ไม่น่าจะรอดว่ะไม่น่าจะรอดว่ะ อย่างนี้ มาขนาดนี้แล้ว อืมลุง ถามจริงมีคนรอดด้วยเหรอ หมดแล้วนะเนี่ย ต้องจุกนานแค่ไหนเนี่ยโอ้โหมันก็ตามจังไอ้นี่ โอ้โหคว้างใส่แป๊บนึงแป๊บนึงรอจังหวะ รอจังหวะกัน รอจังหวะโอ้ยโดน คว้างตาย ขออีกตาขออีกตา ขออีกตาหนึ่ง คือปืนพกเนี่ยหวังไม่ได้นะ มันไม่พังงะนะครับถีบไม่ได้นะ มา ลองดูครับขอจังหวะดีๆ จะอ้อมยังไง
What was that?
ต้องล่อมันออกมาก่อน เนี่ย
No fucking way.
เอ้ยอ้อมสองตัวตัวสุดท้ายอ่ะได้ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ครับ เก็บของได้โอ้ยโดนหนึ่งที กับต้นไม้คุ้มอยู่ ปะ เหนื่อยหน่อยนะ ลีออน มา มาที่หมู่บ้านเจ้ากรรมครับ เจ็บแขนเจ็บแขน ลีออนเจ็บแขน ไป เลาะซ้ายเลยครับ ขอให้รอดนะ ป้านี่ป้านี่ ต้องฟาร์มป้าก่อนหนึ่งคน เสียบ แล้วมันก็จะมีบ้าน บ้านหลังไหนนะที่หน้าฟาร์มครับ เราได้ระเบิดแฟลชที่ไหนนะ จำได้ไหม มีตัวมีตัว มีตัวครับ กระสุนเพิ่ม โอเคไม่เห็นไม่เห็น ตรงนู้นนะอุ้ยมีตัวมีตัว ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วมาได้แค่นี้แหละ ป่ะ แต่จริงอยากเก็บต้นไม้ก่อนนะ คุณว่าไปเลาะไปเก็บต้นไม้ก่อนไหม แต่จริงป้าคนนี้ครับที่เดินมา จริงๆก็พอได้อยู่นะถ้าเอาอ่ะ อ้าวป้าไปนู่นว่ะ เราเข้าบ้านนี้ดิ ป้าไปนู่นเข้าบ้านนี้ก่อนครับ เก็บของในนี้ก่อน ให้น้อยจัง ป้ามายัง ป้ามาแล้วป้ามาแล้ว รอป้าเดินไปดูด้วยนะ เราก็สอยป้าครับ ใจเย็นให้แบบใจเย็น ต้นไม้เหรอ ไปยังไปยัง ป้าไปยัง ไปแล้ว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  ไปแล้ว โดนสิครับ เก็บป้าคนที่สองได้ อ้อมเลยอ้อมเลย สวยสวยสวย ตรงนั้นไม่สวย แต่ตรงนี้สวยอยู่ครับ อ้อมไปเก็บต้นไม้นู้นก่อน จะเห็นไหมมีใครเห็นไหมไม่เห็นไม่เห็น ถือว่าทำได้ดีครับ ไปอย่างเบาๆช้าๆครับ ต้นไม้แดง นี่ ผสมได้ผสมได้ ตรงนี้ครับก็บอกมันมีปืนกลนะ สมกัน กินได้ไหม เออกินเลยดีกว่า เต็มไว้ก่อนครับ นั่นนั่นนั่นเห็นกูแล้ว เห็นกูแล้ว ต้องวิ่งเข้าบ้าน โอ้โห วิ่งเข้าบ้านได้ไหมเนี่ยโอ้ยมีกล่องนี่ว่ะ อ้อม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  อ้อม อ้อมมาโยก เออ โยกโยก แบบดิจิตอล อือหือ โอ้โห อุ้ย ยังทัน ยังทัน สวยสวย อย่ามาดัน ข้ามไปเลย
My lucky day.
เอา ปิด รอดก็รอดตานี้ ตานี้ต้องรอดสิวะ หมดแล้ว ไปขึ้นบนครับ มีตัวปีนแล้ว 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 โอ้โหพี่ปีนเร็วมาก มีตัวปีนแล้ว ออกมาเลยครับ โอ้โหแม่งเร็วจังวะ โอ้โห วิ่งมาเร็วเกิน อ้อมเลยครับ อ้อมเลยครับ โอ้โดนจนได้ อืม อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง สอง ระเบิดสอง ระเบิดสอง ไป อือโอ้โห โอ้โห จะถึง จะถึง จะถึงแล้ว อุ้ยอย่า อุ้ย ตายเลย โอ้โห อย่าอย่าอย่า เออ ไป อืม กินยาไหมอย่าพึ่ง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 ยังพอไหวยังพอไหว ยังพอไหว สามลูกซองสามลูกซองจำไว้โอ้โหมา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  อือหือ อืม รอก่อนรอก่อนรอก่อน รอปีนขึ้นมาก่อน จุกจุก จุก จุกโอ้โหยังทันยังทัน ต้องรอเวลาว่ะ อืม เอ้าไม่ทันโอ้ย เอาปิดไปแล้วทางนี้ ปิดสองทางเลย โอ้โหโดน ไปเลยครับ โอ้ยหลบหลบ อือหือ สู้ไม่ไหวหรอกว่ะ สองนัด สองนัด โอ้โหดูมันวิ่งมา วิ่งกันแบบนี้ อืม อืมโอ้โหไม่ ไม่เหลือแล้ว ไม่เหลือแล้ว ไม่จะเหลือแล้วครับไม่ไหวจะเหลือแล้วครับ ไม่ไหวจะเกลื่อนแล้ว มา มา ไอตัวนั้นไอตัวนั้นตัวสำคัญ ตัวสำคัญ โอ้โหเยอะจัด อืมพังงะนะเหอะ โอ้ย โอ้โหไปยังกันเลย แม่งเอ้ย อะไรกันนักหนา โอ้ย โอ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บแป๊บ แป๊บหนึ่งกินยาก่อน มีดก็หมด ไปครับ ถ่วงเวลาอย่างเดียว อุ้ยจับหลังอีกอือ อู้ตายเลยกู อู้ ใครอยากมาลองก็มาลองนะครับ พูดว่า ถ้าประเคนระเบิดดีๆ น่าจะฆ่าได้อยู่นะ ไอ้ตัวเลื่อยเนี่ย แต่จะรอดหรือเปล่า ไม่รู้นะครับ ผมแค่มาเล่นให้ดูนะครับว่า โหมดยากเป็นแบบนี้ บ๊ายบายจ้า